ครับอันนี้ก็วัดเต่างอยนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็อยู่ที่เต่างอยนะครับ วัด เต่างอยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวให้ลุงหว่างให้ดูนะครับ ครับนี้ก็ลุงหว่างก็มานั่งพักผ่อนอยู่ ที่วัดนะครับ เอฟ ซี ในวัดเต่างอยวัดเต่างอย สวยๆงามๆนะครับสวยๆงามๆ ครับแล้วก็อยู่ที่วัดเต่างอยนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่าง <coughs> มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ลุงหว่างก็เอ่อมาดูข้าวที่นาหลวงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับข้าวก็เขียวงามมากเลยนะครับ ครับอันนี้ก็นาหลวงนะครับนาหลวงเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เอฟ ซี ดู ดูรอบๆก่อนครับ นี่นะครับข้าวก็เขียวเต็มนานะครับข้าวก็เขียวเต็มนา อันนี้ก็ ข้าวนี่ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ เอฟ ซี มันมานแล้วมานแล้วมีตั้งท้องแล้วนะครับ ลุงหว่างเรียกว่ามานนะครับ มานก็หมายถึงว่าตั้งท้องนะครับ เอฟ ซี ภาษาลุงหว่างเรียกว่ามันมานข้าวมาน นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลุงหว่างก็จะกลับแล้วนะครับ เอฟ ซี จะกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วอันนี้ก็ มานานะครับมานาหลวง ครับนี่ก็ข้าวเต็มทุ่งนาเลยนะครับเขียวสวยๆงามๆนะครับ กลับกันก่อนนะครับ กลับกันก่อนกลับกันก่อน ไปเลยครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวก็มาซ่อมประตูกันนะครับประตูปิดไม่เข้านะครับ ครับอะไรก็ประตูนะครับมันคับนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป ซ่อมก่อนแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็ประตูมันปิดไม่เข้าเลยนะครับ เอฟ ซี ลองดูนะครับ อ่า เข้าแล้วนะครับ ครับแล้วก็ประตูนี้ปิดไปปิดมา ครับนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องได้ใช้หินเจีย ไถออกนะครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ครับนี่ก็แกงปลานะครับ เอฟ ซี แกงปลาให้น้องตองก่อนนะครับแกงปลากดนะครับ เอฟ ซี แกงปลากดปลากด แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับ เอฟ ซี นี่ก็แกงให้น้องตองอยู่นะครับ ปลากดถูกเบ็ดนะครับ เขาไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับเมื่อวานนะครับ นี่ก็ไม่ได้เอากล้องลงไป นะครับ ก็เลยตอนแกงนี่ก็เอาให้เห็นตอนนี้นะครับ เอฟ ซี มันก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ก็ให้น้องตองกินนะครับวันนี้ก็กินแล้วก็ไปโรงเรียน อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่นะครับตอนปลากดครับแบบนี้ ใส่หน่อไม้ส้มนะครับใส่หน่อไม้ส้ม ที่ลุงหว่างทำนะครับลองดู ครับแล้วก็สุกแล้วก็แล้วก็เอาออก จะให้น้องตองกินก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินแกงปลากับน้องตองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ
อืม
กินแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะ
อ่าน้องตองกินเลยกินข้าวเลยกินข้าวกับแกงปลาร้อนๆนะครับแกงปลากดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูก่อน <coughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ แกงปลากดนะครับนี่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  ใส่หน่อไม้ส้มด้วยนะน้องตองกินเลย กินแล้วก็ไปโรงเรียนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลุงหวาง ลุงหวางปั้นกินด้วยสักคำสองคำ เออจะมีแรงแล้วก็จะ ลุงหวางก็จะออกไป นาเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี สักคำสองคำ แล้วก็น้องตองก็จะได้ไปโรงเรียนนะครับ เอฟ ซี นะกินกินกิน กินแซ่บๆเลย สวัสดีครับมากินข้าวนะครับกินข้าวกับน้องตองครับกับ อ่าลุงหวางนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวแกงหน่อไม้ใส่ปลา แกงหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้มใส่ปลา อืม อร่อยอร่อยนี่ตอน โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยครับพี่ อืม ยังร้อนๆใหม่ๆอยู่ อร่อยอร่อย น้ำก็ร้อนนะ ครับนี่ก็กินข้าวแล้วนะครับก็คือ น้องตองก็จะได้อิ่มแล้วก็จะไปโรงเรียน แล้วก็ลุงหวางก็จะออกไปยามต่วงอีกนะครับ วันนี้ ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็ ปลาก็ยังไม่ลงนะครับ แล้วลุงหวางก็ทำ ต่วงไว้รอ ทำนี้ก็น้องตองก็จะกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับ ครับนู่นนะครับ น้องตองไปโรงเรียนแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว
แต่ป่า